สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน วันนี้จะพามาชมสวน จะมาแนะนำต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ แถวบ้านทางอีสานเนี่ยเรียกว่าต้นหมักเสี้ยวนะครับ นะอันนี้เนี่ยลักษณะของต้นต้นหมักเสี้ยวนะครับ อันนี้ลักษณะใบจะเป็นลักษณะเนี้ยจะคล้ายๆดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้ทางอีสานเนี่ยเรียกว่าต้นเสี้ยวนะต้นเสี้ยว ก็ปลูกไว้ทำไมนะครับ ส่วนมากก็คือเป็นอาหารนะครับของคนอีสานเนี่ยจะชอบทำต้มยำต้มส้มนะครับ ยอดยอดอ่อนนะครับตรงนี้นะสามารถที่จะเอายอดอ่อนหรือลูกอ่อนๆนะครับ เอาไปทำนะแกงแกงส้มนะครับ แทนแทนมะขาม แทนใบมะขามอ่อนนี้เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ โตเร็วมากครับ อันนี้ผมปลูกไว้ปีที่แล้ว ปีเดียวครับ ปีเดียวโตเร็วมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณครับ